ช่วงเวลาเช้ามืด ตะวันยังไม่ทันโผล่พ้นทิวป่า ความมืดยังคงปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณไร่แห่งนั้น วีรวัฒน์กับเพื่อนชาวอีสานทุกคนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากเสียงตะคอกอย่างเกลี้ยกล่อมของสุย เมื่อเห็นหลายคนยังคงงุ่มง่าม ลุกขึ้นด้วยทีท่าอึดอัดเพราะความงัวเงีย สุยจึงระเบิดคำพรุสวาทอย่างหยาบคาย ผิดเป็นคนละคนกับสุยที่ไปพูดชักชวนให้มาทำงานกับตนเมื่อตอนแรก แต่วีรวัฒน์ยังไม่ได้คิดอะไรมาก หรือรู้สึกผิดสังเกตแต่อย่างใด เรื่องราวในค่ายนรกไร่อ้อยจะเป็นอย่างไร Look Bear จะพาทุกท่านไปรับชม หลังจากที่ออกมาจากโรงนอน เด็กหนุ่มลูกสุรินทร์กับพรรคพวก ถูกต้อนให้ไปยืนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบราวกับกองทหาร สุยสั่งให้วีรวัฒน์ไปยืนหัวแถว และบอกให้ดูแลคนงานชาวอีสานที่มาพร้อมกับเขา จึงมอบหมายให้เด็กหนุ่มเป็นหัวหน้าคนงานเหล่านั้น ทุกคนจะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ เงินเดือนจะจ่ายเป็นงวดงวด แต่ใครจะลาออกหรือหนีกลับบ้านไม่ได้ และถ้าไม่จำเป็นก็ห้ามเจ็บป่วยเป็นอันขาด ใครขี้เกียจหรือว่าเลี่ยงงานก็จะได้รับโทษอย่างหนัก นั่นคือเสียงประกาศกล้าวของสุย ไม่มีใครได้ปลีปากพูดจาซักถามอะไร แม้แต่วีรวัฒน์เอง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดกว่าพรรคพวกทุกคนที่เดินทางมาพร้อมกัน เพราะเขามีความรู้มากกว่าใครๆ และเพียงชั่วฟ้าสาง อากาศยังขมุกขมัว ทุกคนก็ได้รับคำสั่งให้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันที งานที่ถูกสั่งให้ทำในวันนั้น คือถางป่า เริ่มกันตั้งแต่เช้าตรู่กระทั่งแสงแดดแผดจ้า การถางป่ายังคงดำเนินเรื่อยไป โดยไม่มีคำสั่งให้หยุดพักเหนื่อย วีรวัฒน์เริ่มสังเกตเห็นสุยหายหน้าไป ขณะเดียวกันก็มีผู้มาควบคุมใหม่ เป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ ใบหน้าเหี้ยมทะมึงทึง ท่าทางแข็งกร้าว และนอกเหนือจากใบหน้าที่ดุดันปราศจากรอยยิ้มแล้ว สิ่งที่ทำให้พวกคนงานต้องพลั่นพรึงก็คือ ปืนพกกระบอกโต ซึ่งพกตุงโผล่ด้ามอยู่ที่เอวด้านซ้ายตลอดเวลา ชื่อของเขาคือ ยินลิ้มประเสริฐ ยินลิ้มประเสริฐ เป็นหัวหน้าใหญ่ของคนงานในไร่ และพฤติกรรมของยินก็สร้างความสะพรึงกลัวให้แก่บรรดาคนงาน ทั้งดุดันและโหดเหี้ยม เขาใช้วิธีการลงโทษคนงานที่ทำผิดกฎระเบียบอย่างทารุณ พฤติกรรมของยินคนนี้แหละ ที่สร้างสถานภาพของไร่แห่งนั้นให้กลายเป็นค่ายนรกไปโดยปริยาย และผู้ที่ตั้งชื่อไร่นั้นว่าค่ายนรก ก็คือโดมแดนไทย เหยี่ยวข่าวมือฉกาจของพิมพ์ไทยยุคนั้น ที่บุกบั่นเสี่ยงตายเข้าไปเจาะลึกเบื้องหลังของไร่มหาประลัยแห่งนี้ วีรวัฒน์มารู้ภายหลังว่านายยินผู้นี้คือมือปืนคนหนึ่งของเจ้าของกิจการไร่นรกที่รู้จักกันในนามหลงจู้ใส่ ซึ่งนามจริงของเขาคือนายวินัยเนื่องจำนงซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่มหาศาลในเขตนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลระดับเจ้าพ่อคนหนึ่งในเมืองชลที่สุจริตชนและเหล่านักปืนทั้งหลายยำเกรง การเริ่มทำงานในวันนั้นแม้จะเป็นวันแรกทว่าทุกคนถูกสั่งให้ทำงานอย่างเต็มที่ป่ารกรอบๆบริเวณถูกถากถางด้วยแรงงานของคนจากอีสานทั้งกลุ่มใหม่และเก่าที่เดินทางมาก่อนหน้าวีรวัฒน์กับพวกบัดนี้โล่งเตียนไปอย่างรวดเร็ว พอถึงเวลาพักกลางวันกรรมกรทุกคนถูกต้อนไปที่โรงอาหารอย่างเป็นระเบียบ อาหารถูกจัดวางไว้รอท่าเรียบร้อยแล้วทุกคนปลีเข้าใส่อย่างหิวโหยแต่ก็ต้องสะอึกเมื่อมองเห็นข้าวและกับข้าวที่วางอยู่เบื้องหน้า ข้าวมันมีสภาพเป็นกากซึ่งวีรวัฒน์คิดเอาเองว่าเปอร์เซ็นต์ของมันคงเลวร้ายยิ่งกว่าข้าวที่กรมราชทัณฑ์นำไปเลี้ยงคนในคุกหลายสิบเท่า ส่วนอาหารก็มีเพียงแค่ปลาทูเค็มซึ่งเก่าเก็บจนเกือบจะเน่ากลิ่นเหม็นคลุ้งกับน้ำปลาร้าใสๆอีกถ้วย ถึงกระนั้นทุกคนก็ต้องกินความเหนื่อยความหิวทำให้ทุกคนไม่อาจจะเมินเฉยหรือปลีปากพูดอะไรในเมื่อผู้ควบคุมหน้าตาทะมึงทึงเดินเตร่สำรวจความเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา กระทั่งหัวหน้าคนงานเดินหายออกไปจากโรงอาหารส่วนหนุ่มวีรวัฒน์ก็แกล้งไถลเดินสำรวจดูอาหารของพวกกรรมกรที่มาทำงานรุ่นก่อนพวกเขาก็พบว่าอาหารของคนงานเหล่านั้นก็เป็นชนิดเดียวกันซึ่งทุกคนต่างก้มหน้าก้มตากินโดยไม่ปลีปากพูดอะไร วีรวัฒน์พยายามไม่คิดอะไรนอกจากจะมองในด้านดีว่าสภาพท้องถิ่นแห่งนี้มันอยู่กลางป่าที่กันดารอาหารการกินจึงจะเอาของดีวิเศษวิโสกว่านี้ไม่ได้ก็ยังดีกว่าอยู่ที่อีสานเพราะยังมีความหวังที่จะได้ส่งเงินเดือนไปจุนเจือครอบครัวที่บ้านเกิดได้ หมดเวลาพักกลางวันทุกคนถูกต้อนกลับไปถางป่าอีกกระทั่งเย็นได้เวลาเลิกงาน อาหารเย็นดูเหมือนจะพิเศษกว่ามื้อเที่ยงเล็กน้อยเพราะนอกจากปลาทูเค็มแล้วยังมีแกงจืดผักตำลึงซึ่งมีแต่น้ำกับผักไว้กลั้วคอ แต่อย่าไปหาเนื้อหมูหรือปลาเสียให้ยากมันมีแค่พอให้แก้ฝืดคอได้เท่านั้น ตกค่ำยินหลิมประเสริฐหัวหน้าใหญ่เรียกประชุมคนงานชี้แจงกฎระเบียบอันเคร่งครัดของไร่แห่งนี้โดยบอกเหมือนประกาศเมื่อถึงเวลานอนทุกคนต้องนอนจะออกไปเพ่นพ่านไม่ได้ให้อยู่เฉพาะภายในโรงนอนเท่านั้นหากมีความจำเป็นจะออกไปไหนจะต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าเสียก่อน ทั้งยังสำทับอีกว่า ถ้าพวกแกฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังหนีออกไปข้างนอกยามจะยิงทิ้งทันทีจำไว้คำสั่งของข้าทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด คำว่ายิงทิ้งทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจและหวาดผวาไปตามกันโดยเฉพาะวีรวัฒน์เขาต้องขบคิดอย่างหนักนี่มันอะไรกันกฎระเบียบของไร่ทำไมมันช่างเฉียบขาดเหี้ยมเกรียมถึงขนาดนั้นคนงานที่ทำผิดจะต้องได้รับโทษถึงขนาดฆ่าแกงกันเชียวหรือ หนุ่มเมืองสุรินทร์นอนคิดอย่างกังวลและสนเท่เพราะการปฏิบัติของหัวหน้าคนงานที่มีต่อพวกเขาในวันเริ่มงานครั้งแรกมันผิดไปจากคำพูดของสุยตอนที่ไปชักชวนพวกเขามาทำงานอย่างหน้ามือกับหลังมือ สุยบอกว่าไปทำงานที่ไร่อ้อยที่เมืองชลทุกคนจะได้ค่าแรงเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ดีกินดีนายจ้างมีน้ำใจและเมตตากรุณา แต่เพียงวันแรกกลับพบพฤติกรรมอันตรงข้ามกับที่สุยพูดเสียแล้วต่อไปพวกเขาจะได้รับค่าแรงกันสักเท่าไหร่เป็นเรื่องที่หนุ่มลูกสุรินทร์ชักจะคิดหนักและเริ่มที่จะคลางแคลง แล้วความหวาดระแวงและสังหรณ์ใจของหนุ่มวีรวัฒน์ทองศรีก็ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไปวีรวัฒน์กับพวกของเขาต้องเผชิญกับสภาพอันโหดร้ายทารุณราวกับว่าพวกเขาเป็นสัตว์หาใช่มนุษย์ร่วมโลกเดียวกันไม่เมื่อนายจ้างบงการและบังคับให้ทุกคนทำงานอย่างหนักตั้งแต่เช้าจนมืดนอกจากเวลากินข้าวกลางวันแล้วทุกคนจะไม่ได้รับอนุญาตให้พักผ่อนเลย การกินอย่างแสนทุเรศด้วยอาหารอันเลวร้ายตั้งแต่วันแรกยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีทีท่าว่านายจ้างจะปรับปรุงให้ดีขึ้นสภาพความเป็นอยู่ในกระท่อมที่พักเหม็นอับหากใครเจ็บป่วยก็ไม่มีการดูแลอย่างเก่งก็โยนยาเม็ดคุณภาพเร็วๆมาให้ได้กินพอประทังชีวิตไปได้ โดยเฉพาะกฎระเบียบอันเฉียบขาดและเคร่งครัดเป็นสิ่งที่คนงานทุกคนต้องเจ็บปวดและขมขื่นอย่างที่สุดแม้จะเป็นการทำผิดเพียงเล็กน้อยแต่โทษทัณฑ์ที่ได้รับกลับทารุณเกินกว่าเหตุ ยกตัวอย่างเช่นมีคนงานคนหนึ่งที่หิวจัดแอบไปขโมยไข่ไก่ในครัวและถูกจับได้ผลก็คือเขาได้รับโทษให้อดอาหารเย็นสามมื้อ หรือจะเป็นกรรมกรอีกคนที่ออกไปนอกกระท่อมในเวลานอนโดยไม่ได้ขออนุญาตเขาถูกลงโทษให้นอนตากน้ำค้างอยู่นอกกระท่อมตลอดทั้งคืนส่วนอีกคนที่หยุดงานโดยไม่มีเหตุผลพอเพียงเขาก็ถูกลงโทษโดยการสั่งให้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยแทบไม่มีการพัก การทารุณกรรมต่างๆที่พวกคนงานชาวอีสานได้รับนับวันจะหนักยิ่งขึ้นเป็นลำดับไม่มีการผ่อนผันไม่มีความเมตตาสงสารอยู่ในหัวใจของนายจ้างและหัวหน้าคนงานทุกคน ตัวหนุ่มวีรวัฒน์เองแม้จะถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคนงานแต่เขาก็เป็นคนจากอีสานไม่ใช่คนของหลงจู้ใส่ยังคงต้องทำงานหนักแม้บางครั้งงานที่ทำอาจจะเบากว่าคนงานพวกเดียวกันบ้างเพราะอาศัยที่มีความรู้มากกว่าเพื่อนนั่นเอง ตามพื้นผนังและฝากระท่อมจะเต็มไปด้วยตัวหนังสืออันเป็นบทบัญญัติของโทษทัณฑ์ที่ผู้กระทำความผิดระเบียบวินัยจะได้รับเช่นใครที่ไม่ทำงานจะถูกโบยใครขโมยไข่จะถูกซ้อมใครหนีออกไปนอกไร่จะถูกยิงทิ้งกฎหมายเถื่อนเช่นนี้เคร่งครัดยิ่งนักมีผู้ฝ่าฝืนถูกลงโทษหลายต่อหลายรายแต่ไม่มีใครกล้าโวยวายไม่มีคนกล้าพอที่จะต่อต้านหรือโต้ตอบ ทุกคนที่มาทำงานที่นี่เป็นคนรักสงบต้องการมาทำมาหากินไม่มีใครเป็นเลือดนักสู้ที่จะกล้าแข็งข้อต่อกฎหมายเถื่อนอันหฤโหดของไร่นรกแห่งนี้ทุกคนจึงได้แต่ปลงทุกคนจึงได้แต่ระทดท้อและทอดอาลัยในชีวิต ทุกชีวิตของคนงานจากแผ่นดินอีสานที่หลงเชื่อคำหวานล้อมชักชวนของสุยได้แต่ครุ่นคิดอย่างเศร้าหมองและเสียใจที่หลงผิดเดินทางมาทำงานในไร่มหาปลัยแห่งนี้เพราะมันเปรียบเสมือนไร่นรกชัดๆ
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear